สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พามาดูเด็กๆกินข้าว คุณเฉาก๊วย คุณไข่เจียว กินอย่างเร็ดอร่อยเลย เดี๋ยวสัมภาษณ์ คุณเฉาก๊วย ข้าวอร่อยไหม ยินไหมเนี่ย ข้าวอร่อยไหม ใส่หางแสดงว่าอร่อย กินเกือบหมดแล้วครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆเฮงรวยๆนะครับ ใครเข้ามาดู กดไลค์กดแชร์ กินอาหารอย่างอย่างเรียบร้อยเลย พับเพียบ นอนพับเพียบอย่างนี้กินแล้วก็นอนต่อสบายจังเลย กินแล้วก็นอนต่อ ดูท่ากินเขาครับ ดูท่ากินกินแบบสบายใจ อร่อยเลย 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 อืม กินแล้วเข้าบ้านนะครับ ใจไหม อืม ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ตามรับชมคลิป กดไลค์กดแชร์นะครับ